กระทรวงมหาดไทยแจ้งต่อ 76 จังหวัดทั้งสิ้น 878 อำเภอ ทั่วประเทศ โดยมีการจัดพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์นะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะ โดยหลังจากคณะรัฐมนตรีได้มีมตินะคะ ให้กระทรวงมหาดไทย และทางกรุงเทพมหานคร จัดกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศล เพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้มีส่วนร่วมในการไว้อาลัย ถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง คุณอรรถสิทธิ์สัมพันธรัตน์ค่ะ ปลัดกระทรวงมหาดไทย แจ้งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดทั่วประเทศนะคะ ได้กล่าวถึงแนวทางอันเกี่ยวเนื่องกับงานพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ในส่วนของภูมิภาค ที่สถานที่ของจังหวัดของอำเภอแต่ละอำเภอที่กำหนดร่วมกันนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม ซึ่งในข้อแรกค่ะ พิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์นะคะ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ในข้อปฏิบัติที่ 2 ค่ะ เรื่องการจัดโต๊ะและเก้าอี้สำหรับลงนามแสดงความไว้อาลัย พร้อมกับตกแต่งอาคารสถานที่ด้วยผ้าสีขาวดำให้เหมาะสมให้สมพระเกียรติยศ และข้อที่ 3 นะคะก็คือการแต่งกายข้าราชการและพนักงาน รัฐวิสาหกิจค่ะชุดปกติขาว ประดับแขนทุกข์นะคะสำหรับประชาชนแต่งกายไว้ทุกข์โดยทางกระทรวงมหาดไทยขอประชาสัมพันธ์ แจ้งข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่และประชาชนค่ะ ร่วมถวายน้ำสรงพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์นะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม ซึ่งก็คือวันนี้เริ่มตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกาคือห่วงเวลานี้เนี่ย 8 ถึง 16 นาฬิกาจะเป็นในส่วนของจังหวัดต่างๆ
ค่ะ
ทั่วประเทศนะคะ ในส่วนของพระบรมมหาราชวัง 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาเท่านั้นนะคะ